ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระเสนอ ตอนที่107หลวงปู่ชอบธุดงค์ยังประเทศพม่า ท่านพระอาจารย์ชอบนี้ ท่านมักจะพบเหตุการณ์ทำนองนี้อยู่เสมอ ในชีวิตนักบวชที่ท่านดำเนินมา อีกครั้งหนึ่ง ท่านไปเที่ยวธุดงค์ในประเทศพม่า พักบำเพ็ญเพียรอยู่ในถ้ำ เสือชอบมาหาท่านเสมอแต่ไม่ทำอะไรท่าน วันหนึ่ง ราว5 โมงเย็น ท่านนั่งภาวนาอยู่ในถ้ำ โดยไม่ได้คาดฝันว่าจะมีสัตว์มีเสือที่อาถรรพ์ขนาดนั้นมาหาท่าน พอออกจากที่ภาวนา พอดีตามองไปหน้าถ้ำ เห็นเสือโคร่งตัวใหญ่ ลายพาดกลอนตัวหนึ่งเดินเข้ามาหน้าถ้ำที่ท่านกำลังพักอยู่มันตัวใหญ่มากน่ากลัวพิลึกแต่ท่านไม่คิดกลัวมัน คงจะเป็นเพราะท่านเคยเห็นสัตว์พักนี้มาบ่อยครั้งก็เป็นได้ พอมันเดินเข้ามา มันก็มองท่าน และท่านก็มองเห็นมันพอดีเช่นเดียวกัน ขณะที่มันมองมาเห็นท่าน แทนที่มันจะแสดงอาการกลัวหรือแสดงอาการคำรามให้ท่านกลัวแต่มันทำอาการเฉยๆเหมือนสุนัขบ้าน ไม่แสดงอาการกลัวและอาการขู่คำรามใดๆทั้งสิ้น พอมันขึ้นมาถึงถ้ำแล้วตามันมองโน้นมองนี้แล้วกระโดดขึ้นไปนั่งอยู่บนก้อนหินด้านทางขึ้นถ้ำสูงประมาณ1 เมตรห่างจากท่านประมาณ3 วา นั่งเลียแข้งเลียขาอยู่นั้นอย่างสบายแบบทองไม่รู้ร้อนและไม่สนใจกับท่านเลยทั้งที่มันก็เห็นและรู้อยู่ว่าท่านอยู่ที่นั้น การนั่งของมันนั่งแบบสุนัขบ้าน พอนั่งเลียแข้งเลียขาเหนื่อยก็นอนแบบสุนัขอีกเช่นกัน แล้วก็เลียแข้งเลียขาและลำตัว แบบไม่สนใจกับอะไรทั้งสิ้น ท่านเล่าว่าท่านก็ไม่กล้าออกไปเดินจงกรมที่หน้าถ้ำใกล้ชิดกับที่มันกำลังนอนอยู่ได้เช่นกัน เพราะทำให้รู้สึกหวาดเสียวเล็กน้อยเนื่องจากไม่เคยพบเคยเห็นมาในชีวิตที่เสือป่าทั้งตัวมาทำเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงในบ้านเช่นนั้น แต่ก็นั่งภาวนาได้ตามธรรมดาไม่นึกกลัวว่ามันจะมาทำอะไรให้ตน ตอนมันขึ้นมาทีแรกท่านก็นั่งอยู่แคร่เล็กๆนั่นเองส่วนมันนานๆจะมองมาดูเราสักครั้งหนึ่งและมองแบบไม่สนใจจดจ้อง มองอย่างธรรมดาธรรมดา ในลักษณะเป็นมิตรมาแต่ครั้งไหนก็ยากจะพูดถูกนับแต่มันมานั่งนอนเลียแข้งเลียขาอยู่ที่นั้นก็นานพอสมควร นึกว่ามันจะหนีไปที่ไหนต่อไป แต่ที่ไหนได้มันกลับอยู่สบายไปเลยไม่สนใจว่าจะไปไหนอีกตอนมันมาถึงทีแรกท่านก็นั่งอยู่นอกมุ้งจนมืดแล้วท่านจึงเข้าในมุ้งเวลาจุดไฟและแสงสว่างไปหาตัวมัน มันก็ไม่สนใจกับท่านคงอยู่ทำนองที่มันเคยอยู่นั่นแลจนดึกดื่นได้เวลาพักท่านก็พักตามปกติ ท่านตื่นนอนราว3 นาฬิกาและจุดเทียนไขสว่างขึ้นไปมองดูมันยังนอนอยู่ที่เก่าแบบไม่สนใจกับท่านอีกเช่นเคย พอล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วท่านก็นั่งขัดสมาธิภาวนาต่อไปจนสว่าง เวลาออกจากที่ภาวนารื้อมุ้งขึ้นเจ็บ มองไปดูมัน มันก็ยังนอนอยู่เหมือนสุนัขนอนอยู่ในบ้านเราดีๆนี่เอง จนกระทั่งถึงเวลาจะออกบิณฑบาตทางออกบิณฑบาตก็จำต้องเดินผ่านมันไปที่นั้นเองท่านก็เกิดนึกสงสัยขึ้นมาว่า เวลาเราเดินผ่านมันไปที่นั่น มันจะมีความรู้สึกอย่างไร และจะทำอะไรเราบ้างหรือเปล่าหนอจนครองผ้าเสร็จแล้วมันก็ยังนอนมองมาทางเราด้วยสายตาอ่อนๆที่น่าสงสารเหมือนสุนัขมองดูเจ้าของฉะนั้น ท่านเลยตัดสินใจว่าต้องไปตรงนั้นแหลซึ่งห่างจากตัวมันราว1 เมตรกว่าเท่านั้นที่อื่นไม่มีทางพอจะดั้นด้นหลีกไปได้ เวลาจะไปทราบว่าท่านพูดกับมันบ้างว่านี่ก็ถึงเวลาออกบิณฑบาตแล้วนะ เราก็มีท้องมีปากมีความหิวกระหายเหมือนกับสัตว์โลกทั่วๆไป เราจะขอทางออกไปบิณฑบาตมาฉันหน่อยนะจงให้ทางเราบ้างถ้าเจ้าอยากอยู่ที่นี่ต่อไปก็ได้หรือจะไปเพื่อหาอยู่หากินที่ไหนก็ตามใจสะดวกเราก็ไม่ว่า ทราบว่ามันนอนฟังท่านเหมือนสุนัขนอนฟังเจ้าของพูดกับมันฉะนั้น พอพูดจบคำท่านก็เดินผ่านออกมาที่มันกำลังนอนอยู่อย่างสบายนั่นแหละ ขณะที่ท่านเดินผ่านมันออกมาตามันชำเลืองดูท่านแบบแสงตาอ่อนๆเหมือนจะบอกว่าไปเถอะท่านพระคุณเจ้าไม่ต้องกลัวหรอก ที่มานี้ก็มาเพื่อรักษาอันตรายให้ท่านนั้นเอง แล้วท่านก็เดินเข้าบิณฑบาตในหมู่บ้านทราบว่าท่านไม่ได้บอกใครให้ทราบเลยกลัวเขาจะมาทำลายมัน พอบิณฑบาตกลับมาถึงที่มันเคยนอน มองหาที่ไหนก็ไม่เจอไม่ทราบมันหายไปทางไหนเงียบไปเลย นับตั้งแต่วันนั้นก็ไม่เคยเห็นมันมาหาท่านอีกจนกระทั่งท่านจากที่นั้นไป ท่านว่าคงไม่ใช่เสือในป่าธรรมดาเราอาจเป็นเสือเทพบันดาลจึงทำตัวเหมือนสัตว์เลี้ยงในบ้านได้ดีไม่ทำให้เป็นที่น่ากลัวอะไรเลย นับแต่ขณะมันขึ้นมาหาทีแรกจนกระทั่งมันจากไป จึงเป็นสัตว์ที่น่ารักน่าสงสารอย่างยิ่งตัวหนึ่งท่านว่าท่านคิดถึงมันอยู่หลายวันนึกว่ามันจะมาหาท่านอยู่เรื่อยแต่ไม่เห็นกลับมาอีกเลย ได้ยินแต่เสียงมันร้องในเวลากลางคืนดึกสงัดแทบทุกคืน จะเป็นเสียงมันหรือเสียงเสือตัวอื่นๆก็ไม่อาจทราบได้เพราะแถบนั้นเสือชุมมากจริงๆคนขี้ขลาดไปอยู่ไม่ได้สำหรับท่านเองท่านบอกว่าไม่นึกกลัวมันเลย ยิ่งเห็นมันมานอนเฝ้าอยู่จนตลอดรุ่งและมีกิริยาท่าทางเหมือนกับสัตว์บ้านด้วยแล้วยิ่งทำให้รักและสงสารมันมากกว่าจะกลัวมันซะอีกจากนั้นแล้วยิ่งทำให้เรามีความเชื่อธรรมในแง่ต่างๆเป็นพิเศษขึ้นอีกแยะ ท่านหลวงปู่ชอบท่านเล่าว่าท่านไปอยู่ประเทศพม่าถึง5 ปีจนพูดภาษาพม่าได้อย่างคล่องปากคล้ายกับภาษาของตัวเหตุที่ท่านจะได้กลับมาไทยเราเนื่องจากสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นกับอังกฤษเข้าไปวุ่นวายในเมืองพม่าเต็มไปหมดไม่ว่าในเมืองในบ้านป่าภูเขาพวกทหารอังกฤษไปเที่ยวค้นจนหมดเพราะคนอังกฤษเคียดแค้นคนไทยมากเวลานั้นหาว่าเข้ากับญี่ปุ่น ถ้าค้นพบคนไทยไม่ว่าหญิงชายและนักบวชจะฆ่าทิ้งให้หมดไม่มีข้อยกเว้นชาวบ้านที่ท่านอาศัยเขาอยู่รู้สึกเขาเคารพเลื่อมใสและรักท่านมาก พอเห็นทหารอังกฤษมาเที่ยวจุนจ้านมากกลัวท่านจะไม่ปลอดภัยพวกเขารีบปรึกษากันพาท่านไปซ่อนอยู่ในเขาลึกที่พวกทหารอังกฤษไม่สามารถค้นพบแต่ทราบว่าเขามาพบท่านเข้าวันหนึ่งเหมือนกัน ขณะที่กำลังนั่งอนุโมทนาให้พรชาวบ้านอยู่ พวกชาวบ้านน่าเสียไปหมดเขาไต่ถามท่านท่านก็บอกว่ามาอยู่ที่นี่นานแล้วท่านไม่ได้เกี่ยวกับการบ้านการเมืองท่านเป็นพระไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย พวกชาวบ้านก็ช่วยกันพูดอย่างเต็มที่ด้วยเหตุผลว่าพระท่านไม่เกี่ยวกับการสงครามแบบฆราวาสจะมาเกี่ยวข้องเอาเรื่องเอาราวกับท่านนั้นไม่ถูกถ้าเอาเรื่องกับท่านก็เท่ากับทำลายหัวใจของคนชาวพม่าซึ่งไม่มีความผิดให้เกิดความเสียหายโดยใช่เหตุ นับว่าทำไม่ถูกอย่างยิ่ง ประการหนึ่งท่านมาอยู่ที่นี่แต่ก่อนสงครามท่านไม่รู้เรื่องอะไรกับการบ้านการเมืองอะไรเลยแม้คนพม่าเองยังไม่เห็นว่าท่านเป็นภัยแก่ประเทศทั้งที่ประเทศพม่ากำลังตกอยู่ในภาวะสงคราม ถ้าทำลายท่านก็เท่ากับทำลายคนพม่าทั้งประเทศด้วย ชาวพม่าไม่เห็นดีด้วยในการทำเช่นนั้น ทหารอังกฤษหลายคนยืนพูดกันอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเกี่ยวกับเรื่องท่านจากนั้นเขาก็แนะว่าให้รีบพาท่านหนีจากที่นี่เสียโดยเร็วเดี๋ยวพวกอื่นมาจะลำบาก บางทีเขาไม่ฟังคำขอร้องท่านอาจจะเป็นอันตรายได้ องค์ท่านเองขณะเขาจับตาจ้องมองดูท่านด้วยท่าทางเป็นศัตรูท่านมีแต่เจริญเมตตาและระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่ตลอดเวลา เมื่อเขาผ่านไปแล้วญาติโยมก็พาท่านไปส่งและพาไปอยู่ในภูเขาที่ลึกเข้าไป ไม่ให้เขาค้นพบ ไม่ให้ท่านลงมาบิณฑบาตพอถึงเวลาชาวบ้านพากันแอบเอาจังหันไปถวายท่าน นับแต่วันนั้นผ่านไป ทหารอังกฤษมารบกวนเรื่อยๆถ้าพบท่านเห็นท่านคงจะทำลายจริงๆเขามาวุ่นวายถามหาท่านวันหนึ่งหลายๆพวกญาติโยมเห็นท่าไม่ดีกลัวท่านจะไม่ปลอดภัย จึงได้พาท่านไปส่งให้หลบหนีกลับมาเมืองไทยเราโดยเขาพาท่านมาส่งใส่ทางในป่าในเขาซึ่งเป็นทางปลอดภัย และพวกทหารอังกฤษเข้าไปไม่ถึง เขาบอกทางท่านอย่างละเอียดไม่ให้ปลีกแวะทางเดิมที่เขาบอกแม้ทางจะรกแสนรกก็ให้พยายามไปตามนั้นทางนั้นเป็นทางเดินเท้าของพวกชาวป่าชาวเขาเขาเดินท่องเที่ยวกันจนทะลุถึงเมืองไทยเราพอเขาบอกทางให้เรียบร้อยแล้วท่านก็เริ่มออกเดินทางทั้งกลางวันกลางคืน ทั้งไม่ได้หลับไม่ได้นอนทั้งไม่ได้ฉันอะไรเลยนอกจากน้ำเท่านั้น ทั้งเดินบุกป่าฝ่าเขาแทบเป็นแทบตายในป่ามีแต่รอยสัตว์เต็มไปหมดมีเสือช้างเป็นต้นไม่ได้นึกว่าชีวิตจะรอดพ้นมาได้นึกแต่ว่าจะตายท่าเดียวเพราะหลงป่าถ้าเดินผิดทางเสียนิดเดียว